ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สองโครินธ์บทที่สี่ ข้อที่หก ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
เพราะว่าพระเจ้าองค์นั้นผู้ได้ตรัสสั่งให้ความสว่างออกจากความมืด ได้ทรงส่องสว่างเข้ามาในจิตใจของเรา เพื่อให้เรามีความสว่างแห่งความรู้ถึงพระสิริของพระเจ้าปรากฏในพระพักตร์ของพระคริสต์
และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในฟิลิปปีบทที่สองข้อที่หกถึงข้อที่เจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
ผู้ทรงสภาพของพระเจ้า แต่มิได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือ แต่ได้กลับทรงสละและทรงรับสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์
และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในลูกาบทที่สองข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบสี่ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
ในทันใดนั้นมีชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาอยู่กับทูตองค์นั้นร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น
และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสองโครินธ์บทที่แปดข้อที่เก้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
เพราะท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราแล้วว่า แม้พระองค์มั่งคั่ง พระองค์ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจน เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมี เนื่องจากความยากจนของพระองค์
ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ในขณะที่เจ้าเฝ้าอยู่ต่อหน้าเรา ความสว่างแห่งความรู้ถึงพระสิริของเราก็ทอแสงอยู่เหนือเจ้า ความสว่างแห่งความรู้นี้อยู่เหนือความเข้าใจใดๆและเป็นความสว่างที่เปลี่ยนแปลงทุกอนูในตัวตนของเจ้า มอบความคิดใหม่ให้แก่เจ้า ชำระจิตใจของเจ้า และเสริมกำลังให้แก่ร่างกายของเจ้า จงเปิดใจของเจ้าออกเพื่อรับการสถิตอยู่ด้วยของเรา ลูกเอ๋ย จงยำเกรงในความยิ่งใหญ่ของเราเถิด จงใคร่ครวญดูถึงสิ่งที่เราต้องสละเมื่อเราได้มาเกิดเป็นทารกในโลกนี้ เราได้สละเกียรติของเราบนสวรรค์ เพื่อมารับสภาพเป็นมนุษย์ เรายอมเป็นทารกที่ต้องอาศัยคอกสัตว์อันสกปรกและต่ำต้อยเป็นที่เกิด แม้เหล่าทูตสวรรค์จะทำให้ท้องฟ้าสว่างไสว ขณะป่าวประกาศต่อบรรดาคนเลี้ยงแกะซึ่งตกใจกลัวว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด แต่ค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนที่มืดมิดสำหรับเรา เมื่อเจ้านั่งลงใคร่ครวญเงียบๆอยู่กับเรา เจ้าก็จะได้รับประสบการณ์ความเข้าใจในเหตุการณ์เหล่านั้น เมื่อเจ้าแสวงหาเรา ฟ้าสวรรค์ก็จะเปิดออกให้แก่เจ้า เพื่อให้เจ้าได้สัมผัสถึงพระสิริของเรา เรายอมเป็นคนยากจนเพื่อให้เจ้าได้เป็นคนมั่งคั่ง จงเปล่งเสียงสรรเสริญแด่นามอันบริสุทธิ์ของเราเถิด อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
And if our God is with us, then what could stand against? What could stand against? Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God.